สวัสดีเพื่อนๆพบกับผมพีเดี๋ยวรู้เลยนะครับ เอาล่ะ วันนี้เรามาเล่าต่อกันกับตำนานและรายละเอียดเพิ่มเติมของอสูร8หัวนามว่า yamata no orochi กันบ้างดีกว่า บางครั้งก็เรียกงู บางครั้งก็เรียกมังกร ซึ่งใครเคยดูหนังเล่นเกมหรืออนิเมะก็จะเคยเห็นมันมาบ้างเนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าสุดๆก็คงจะเป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่า The Bird of Japan ในปี 1959 โดยปกติมังกรมักถูกใช้เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของชาวเอเชีย เพราะมันใจดีกล้าหาญเปี่ยมไปด้วยพลังและสติปัญญารวมถึงการปกป้องคุ้มครองด้วย แต่ว่านะ ไม่ใช่กับเจ้า yamata no orochi นะสิ ถ้าจะให้เรียกชื่อเต็มก็จะดูยาวไปเนาะพี่ขอเรียกสั้นๆว่าโอโรจิแล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้าโอโรจิเวลามันไปอยู่ในการ์ตูนเกมหรือสิ่งต่างๆ จะสื่อไปในความชั่วร้ายที่ไม่เหมือนกับมังกรตัวอื่นๆเนาะ และถ้าคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะได้เห็นมังกรในสิ่งของเครื่องใช้หรือแม้กระทั่งศิลปะบนเพดานอย่างในวัดเมียวเคน จังหวัดนางาโนะหรือในวัดโชโกกุจิ จังหวัดเกียวโต นอกจากนี้ในการ์ตูนนารูโตะก็มีให้เห็นอยู่ หรือถ้าจะเป็นในเกมก็นิโอะเลยใช่ไหมครับ และมันก็จะเป็นบอสตัวโหดเลยทีเดียว เอาล่ะ ไล่มาซะยาวเลย เรามาเจาะลึกเรื่องราวของอสูร8หัว8หางตัวนี้กันดีกว่า เจ้า yamata no orochi ถูกกล่าวถึงในตำราญี่ปุ่นโบราณถึง2เล่ม ที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นว่า มันคือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ทรงพลังอำนาจน่าสะพรึงกลัว มันคืออสูรกายจากนรก และเป็นตัวแทนของความโกลาหลอีกด้วย และแต่ละหัวของมันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของธาตุธรรมชาติได้แก่ ดิน น้ำ ไฟ ลม สายฟ้า พิษ แสงสว่าง และก็ความมืด ในตำราก็บอกว่าตัวมันใหญ่ซะมากๆ จนคนที่มองมันเนี่ยต้องหวาดผวาเลยเมื่อเห็นขนาดตัวของมัน และหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับอาณาเขตของมันต้องเตรียมหญิงสาวเพื่อใช้สังเวย เพราะชาวบ้านเชื่อว่าการเสนอหญิงสาวเป็นเครื่องบรรณาการจะช่วยระงับความโกรธของมันได้ จึงมีการสังเวยหญิงสาวเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเทพ susanoo ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งพายุและท้องทะเล และผู้เป็นดังน้องชายของเทพีแห่งดวงอาทิตย์ หรือเทพี amaterasu พวกเขามีปัญหาทะเลาะกัน เทพี amaterasu จึงเนรเทศ susanoo ลงมายังโลกมนุษย์ และเขาได้รับหนอนไหมธัญพืชทั้ง5อย่างได้แก่ข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ถั่วและถั่วแดงอสุกิ ก่อนลงมายังโลกมนุษย์อีกด้วย และเขาก็ได้ลงมาบนภูเขาอิซุโมะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น เขาได้เดินทางไปพร้อมกระเป๋าที่ใส่สิ่งของเหล่านั้น ขณะที่เดินทางอยู่ก็ไปเจอเข้ากับแม่น้ำและได้เจอกับตะเกียบลอยมาตามน้ำทำให้คิดว่าต้นน้ำเนี่ยจะต้องมีมนุษย์อยู่เป็นแน่ๆ susanoo จึงเร่งฝีเท้าเดินหาผู้คนจนได้พบกับคนกลุ่มหนึ่งเป็นชายชราและหญิงที่ร้องไห้ซึ่งเป็นลูกสาวของเขา และเมื่อเทพ susanoo ถามไถ่เรื่องราวจากชายชราจึงได้ความว่าพวกเขาเป็นเทพประจำถิ่นที่อาศัยอยู่กับลูกสาว8คน ซึ่งทุกๆปีจะมีการสังเวยหญิงสาวแก่ yamata no orochi ที่เดินทางมาจากทางทิศเหนือ และแต่ละปีหมู่บ้านก็เลือกลูกสาวของเขาไปทีละคนทีละคนให้เป็นเครื่องบรรณาการ และลูกสาวของเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย เขาเล่าว่า yamata no orochi นั้นเป็นงูขนาดมหึมาที่มี8หัว8หาง และในไม่ช้ามันก็จะต้องมาพาตัวคุชินาดะลูกสาวคนสุดท้ายของเขาไป หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดและ susanoo ก็ได้ยลโฉมความงามของคุชินาดะเขาก็ตกหลุมรักเธอในทันทีจึงยื่นข้อเสนอแก่ชายชราว่าถ้าหากข้าสังหารเจ้าอสูรร้ายได้สำเร็จข้าจะขอสิ่งหนึ่งเป็นการตอบแทน นั่นก็คือขอให้ข้าได้แต่งงานกับคุชินาดะได้หรือไม่ ชายชราก็แปลกใจและได้ถามกลับไปว่าเขาเป็นใครกันจึงคิดจะต่อกรกับอสูรยักษ์8หัวเมื่อ susanoo ได้เปิดเผยว่าตนคือน้องชายของเทพี amaterasu พวกเขาจึงตกปากรับคำและยอมเชื่อทำตามข้อเรียกร้องเพราะคิดว่ามันก็เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้ลูกสาวเขารอดชีวิตจากอสูรตนนี้ได้จากนั้น susanoo ได้เริ่มวางแผนโดยสั่งให้ทำรั้วล้อมรอบทุ่งขนาดยักษ์เอาไว้โดยรั้วนี้มี8ประตูที่แต่ละประตูจะแยกออกจากกันแล้วเตรียมเหยือกสาเกที่แรงที่สุดนำไปวางไว้หลังประตูทั้ง8แล้ว susanoo ก็ได้แต่รอคอยอย่างใจเย็นในที่ซ่อน แต่ไม่นานนักพวกเขาก็สังเกตว่าบรรยากาศรอบๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอากาศเริ่มแปรปรวนเมฆดำเคลื่อนคล้อยต่ำเข้ามาใกล้เรื่อยๆและได้ยินเสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องไปทั่วผืนดินสั่นสะเทือนพร้อมเสียงดังของต้นไม้ที่ถูกโค่นล้มไปนับไม่ถ้วนและไม่กี่อึดใจถัดมาอสูรยักษ์ก็ปรากฏตัวลมหายใจของมันรุนแรงราวกับพายุและในขณะนั้นเองมันก็เดินเข้ามาที่ใจกลางของทุ่งที่เขาเตรียมเอาไว้ซึ่งแต่ละหัวของมันต่างเคลื่อนที่ไปคนละทิศคนละทางเพื่อไปเพลิดเพลินกับสาเกจำนวนมากที่ตะเตรียมไว้หลังประตูทั้ง8บานและด้วยความตะกะตะกรามแต่ละหัวจึงได้จัดการสาเกที่พวกเขาตะเตรียมไว้จนหมดสิ้นก่อนจะเมาแล้วหลับไปตรงบริเวณลานกว้างนั้นเมื่อแน่ใจว่ามันหลับสนิทดีแล้ว susanoo เข้าไปใกล้มันอย่างระมัดระวังก่อนจะเริ่มตัดหัวมันด้วยดาบวิเศษที่หลอมขึ้นมาจากสวรรค์และเพื่อจะกำจัดมันให้สำเร็จจึงเริ่มตัดหางของมันออกทีละหางระหว่างที่ตัดหางอยู่นั้นเขาก็ได้ฟันเข้ากับหางหนึ่งที่ไม่สามารถตัดขาดได้ง่ายๆและมันยังแข็งอย่างน่าเหลือเชื่อเขาเริ่มแปลกใจและงุนงงเพราะดาบสวรรค์ที่ติดตัวมานั้นเป็นดาบที่สามารถตัดผ่านได้ทุกสิ่งและในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างในหางเมื่อเขาเข้าไปดูใกล้ๆก็พบเข้ากับดาบที่ซ่อนอยู่ภายในหางของอสูรยักษ์8หัวตนนี้ดาบเล่มนี้มีความยาวและส่องแสงแวววาวพร้อมมีลวดลายหยักบนใบดาบจึงได้ตั้งชื่อว่าอาเมโนะมูราคุโมะโนะซึรุงิที่ภายหลังรู้จักกันในชื่อคุซานางิโนะซึรุงิซึ่งบางแหล่งข้อมูลจะเรียกว่าดาบเมคาสวรรค์บางตำนานข้อมูลกลับเรียกว่าดาบตัดพงหญ้าและได้กลายมาเป็น regalia ที่เคยอธิบายเอาไว้ในคลิป3สมบัติในตำนานของญี่ปุ่นนั่นเองหลังจากเทพแห่งพายุกำจัด yamata no orochi ได้สำเร็จเขาก็ได้แต่งงานกับคุชินาดะและตั้งรกรากอยู่ในอิซุโมะ และโดยความปิติยินดี susanoo ได้ประพันธ์กวีเพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยาและแผ่นดินอิซุโมะ แต่มีตำนานอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเล่าไว้ว่า ก่อนจะต่อสู้กับอสูรร้าย เขาได้เปลี่ยนร่างของคุชินาดะให้กลายเป็นหวี แล้วเสียบไว้ที่หัวของเขา แล้ว susanoo ก็เข้าต่อกรกับอสรพิษ8หัวอย่างกล้าหาญ เจ้าอสรพิษใช้เขี้ยวของมันที่มีพิษร้ายแรงจู่โจม พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามกึกก้องไปทั่ว แต่ด้วยความที่เขาเป็นเทพ จึงมีพละกำลังและความเร็วมาก และทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้นกว่า จึงสามารถหลบการโจมตีของมันได้แทบทั้งหมด เมื่อเทพแห่งพายุโจมตีด้วยดาบที่ว่องไว และตัดหัวมันออกทีละหัว แต่ทว่าทุกครั้งที่ตัดออก มันกลับงอกใหม่ขึ้นมาไม่มีสิ้นสุด และดูท่าทีว่าคงไม่มีฝ่ายไหนเป็นฝ่ายแพ้เป็นแน่ เทพแห่งพายุจึงถอดใจ เพราะคิดว่าหากต่อสู้ด้วยวิธีนี้ต่อไป คงจะไม่สามารถเอาชนะได้เป็นแน่ เลยต้องยอมล่าถอยและไปคิดแผนหาทางกำจัดมันอีกครั้ง เขาได้กลับมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน และให้พวกเขาเตรียมสาเกจำนวนมากถึง8ถัง และได้ใส่ยานอนหลับที่มีฤทธิ์รุนแรงลงไปทุกถัง เมื่อเขาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง เหล่าบรรดาชาวบ้านก็ได้ตระเตรียมสาเกและสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงก็แต่ให้เทพ susanoo ล่อมันให้เข้ามาติดกับเท่านั้น และในระหว่างที่มันไล่ล่าเทพแห่งพายุอยู่ มันก็ถูกกลิ่นยั่วยวนใจของสาเกจนหยุดการต่อสู้ไป และมุ่งตรงไปจัดการสาเกทั้ง8ถังอย่างตะกะตะกาม เมื่อยานอนหลับออกฤทธิ์เทพแห่งพายุก็ได้เริ่มตัดหัวตัดหางของมัน แต่ทว่าดาบที่ใช้นั้นกลับแตกออกเป็นชิ้นหลังจากตัดหางมันเหลือ4หาง และในตอนนั้นเองที่เขาพบกับดาบเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในหางของมัน และเมื่อกำจัดมันได้สำเร็จ ผู้คนต่างยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษ และเทพแห่งพายุ ก็ได้มอบดาบที่ซ่อนอยู่ในหางของอสูรร้าย แก่เทพี amaterasu เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพัน หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการขอคืนดีนั่นเอง เพื่อที่จะได้กลับขึ้นสวรรค์ไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นดาบเล่มนี้ก็ตกทอดมานานหลายชั่วอายุคนตามเชื้อสายของจักรพรรดิญี่ปุ่น และก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งใน3เครื่องราชกุฏภัณฑ์ที่ได้รับการปกป้องเอาไว้ในศาลเจ้าอัตสึตะในจังหวัดนาโกยาม่ามาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะฟังเรื่อง regalia ทั้ง3 เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้รับชมกันนะครับ เทพ susanoo ในปัจจุบันได้รับการยกย่องบูชาในศาลเจ้ายาเอกากิและยาสกะ แถมมีคู่รักจำนวนมากไปขอพรเรื่องการแต่งงานและการใช้ชีวิตคู่อีกด้วย อันที่จริงเนี่ยตำนานของ yamata no orochi ยังมีแตกต่างกันออกไปอีกมากมายในแต่ละพื้นที่ แต่เรื่องที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั้น เป็นตำนานที่ถูกพูดถึงกันบ่อยเนาะ หากพี่พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์แบ่งปันกันด้านล่างได้นะครับ และสำหรับวันนี้เรื่องราวของตำนานอสูร8หัวก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ